ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bbstory อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มีแบบปุบปับทริป ก็เลยคิดว่าทำคลิปซะหน่อยละกันนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่พาไปเที่ยวร้านลับๆ ก็จะไม่ไกลจากกรุงเทพ ก็จะมีทั้งร้านครัวซอง ร้านอาหาร แล้วก็คาเฟ่นะคะ ก็เดี๋ยวไปกันเลยที่พัทยาค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พัทยาแล้วนะคะ ร้านแรกที่เราแผนเอาไว้คือเราจะไปร้านครัวซองค่ะ ชื่อว่าร้านสายหวานเบคเฮ้าส์นะคะ เป็นร้านแบบสไตล์ homemade แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยร้านเขาปิดแล้ว ซึ่งปกติอ่ะเขาปิดหกโมงเย็นเรามาถึงสี่โมงเย็นแต่ว่าขนมเขาหมดค่ะ เขาเลยปิดเร็ว ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพามาใหม่ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไป กินข้าวร้านริมทะเลกันก่อนละกัน ก็ชื่อว่าร้านบัวทองแอชบีชค่ะ ที่เขาว่ากันว่าราคาหลักร้อยวิวหลักล้านค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านบัวทองแอชบีชแล้วนะคะ เราก็ไปจอดรถไว้ตรงที่พาราไดซ์สปา ค่าจอดรถ ห้าสิบ บาท แล้วเราก็เดินตรงลงมาริมทะเล เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศร้านคือคนเยอะมาก ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวแล้วก็บรรยากาศร้าน ร้านเนี้ยเขาก็มีอาหารนะคะ ตั้งแต่แบบเป็นแบบอาหารเช้าด้วย ก็ร้านเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสามทุ่ม มีเมนูที่เป็นอาหารเช้าแล้วก็เป็นแบบเมนูอาหารตามสั่งเนี่ย ราคาเขาเริ่มต้นแบบหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ดูอย่างอันนี้นะ แบบเมนูอาหารจานเดี่ยวคือแบบ ข้าวแบบกุ้งผัดผงกะหรี่คือแปดสิบบาท แล้วก็เดี๋ยวมารอดูเราสั่งอาหารไปแล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยปะ อืม ตอนนี้อิ่มมากเลยค่ะทุกคน ก็คือร้านนี้นะคะ ก็คืออาหารจานใหญ่มาก ราคาย่อมเยาวิวดีสามารถมาถ่ายรูปได้เลย แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วย ก็ใครมาพัทยานะคะ อยากหาร้านอาหารริมทะเลนะคะ ก็มาได้ที่ร้านบัวทองแอทบีชค่ะ เป็นร้านลับที่เราแนะนำ วันนี้นะคะท้องฟ้าก็แบบมีความอึมครึมเหมือนฝนจะตก แต่เราก็ต้องไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านครัวซองที่เมื่อวานเราไปมาแล้วแบบขนมหมดร้านปิดไปไม่ทันวันนี้เราก็เลยไปแต่เช้าเลยไปตั้งแต่ร้านเปิดเลยก็คือสิบโมงไปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ขนมมาแล้วนะคะ เราสั่งมาทั้งหมด สี่ อย่าง ก็จะมีเป็นตัวที่เป็น signature ก็จะเป็นครัวซองอัลมอนด์แล้วก็มีครัวซองครีมสด มีช็อกโกแลต แล้วก็มี Danish vanilla เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ตัวที่เป็นแบบ signature ตัวดังของเขาก่อนก็คือครัวซองอัลมอนด์ คือแบบที่เนี่ยเรานั่งกินไปใช่ป่ะ มันก็จะมีแบบความหอมตลอดเวลา เพราะว่าเขาอบขนมแบบในบ้านตรงนี้ มันหอมมาก อืม อร่อยอ่ะว้า ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นอัลมอนด์ที่เป็นแบบสูตรของที่ร้านโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เรากินเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบสไตล์แบบฝรั่งเศสเนอะอันนี้ก็เป็นแบบสูตรที่เชฟที่นี่เขาคิดค้นขึ้นมาเองนะคะโหแบบ ดูดิมันมีความแบบกรอบนอกแล้วแบบข้างในมันดูนุ่มกว่าสูตรตัวเมื่อกี้มากๆคือเขาเพิ่งอบมาใหม่ๆแบบยังแบบอุ่นๆกลิ่นหอมจากเตาแล้วขออนุญาตใช้มือแล้วกันจะได้แบบ feeling ดีๆนะ ดีกว่าตัวเมื่อกี้อ่ะอันนี้อร่อยนะ เพราะแบบด้วยความที่มันมีความแบบ อุ่นๆมันออกมาจากเตาอ่ะ มันยิ่งดีอ่ะ ความเป็นอร่อย ชอบละ ที่นี่ก็ขนมอร่อยมากเกือบทุกเมนูเลยที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นแบบ original อัลมอนด์ของเขา อันนี้เป็นสูตรพิเศษของทางเชฟที่นี่เขาทำขึ้นมานะคะ พี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาทำร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนได้กินแบบครัวซองอร่อยๆในราคาที่แบบเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท ถ้าใครมาที่พัทยาเนี่ยก็มาแวะกันได้นะคะ ที่ร้านครัวซองร้านนี้นะคะ สายหวานเบคเฮ้าส์ค่ะ เราก็มาถึงที่ LouCafé แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ที่เปิดอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ ที่นี่ก็ LouCafé นะคะ ก็เป็นคาเฟ่เล็กๆอยู่ในพัทยา ก็มาตาม Google Map กันได้เลย ร้านเนี่ยเขาก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่น พี่เจ้าของร้านเนี่ยก็ใจดีมากๆ ใครชอบกินกาแฟแบบไหนเนี่ยเขาก็แนะนำได้ว่าเพราะเขามีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลายแบบ เขามีทั้งที่เป็นแบบเครื่องเอสเปรสโซ่ด้วย แล้วก็เป็นแบบ drip อย่างวันนี้เราก็สั่งมาเป็นแบบ drip ร้อน เขาก็แนะนำมาว่าให้เป็นเมล็ดเป็นรู้สึกตัวนี้เราจะเลือกเป็นของเคนยา ก็กลิ่นหอมแล้วก็ออกเปรี้ยวๆหน่อยแบบที่เราชอบ ถ้าเกิดใครมาก็อย่าลืมมาแวะ LouCafé นะคะ เราก็มาถึงร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าครัววันสุขค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงทางที่เราออกจากพัทยาเนี่ยจะเข้ากรุงเทพร้านเนี้ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยา ก็อยากจะแนะนำเป็นร้านลับอีกร้านหนึ่งงั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ชื่อเมนูเขาก็แบบน่ากินแหละ ก็เดี๋ยวเราสั่งไปแล้วอาหาร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะคะ ก็ที่เราสั่งไปก็จะมีแกงคั่วหอยหวาน ใบชะพู แล้วก็ไข่เจียวปลา แล้วก็ยำปลาทูหอม ข้าวก็เป็นแบบข้าวคั่วดอกเกลืออ่ะ เดี๋ยวลองกินหน่อยละกัน ชิมจากข้าวก่อน วันนี้ก็อิ่มมากๆเลยค่ะ เราตะลอนกินไปหลายร้านเลย ร้านสุดท้ายที่เราไปแวะมาก็คือร้านครัววันสุขนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอาหารสไตล์พื้นบ้าน ถ้าใครมาเที่ยวพัทยาแล้วอยากหาร้านอาหารแวะทานก่อนกลับกรุงเทพเนี่ย ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เราพาไปแชร์ location ลับๆที่พัทยามาแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไร ก็กด subscribe รอไว้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย